ทางรัฐบาลเองก็ถือได้ว่ามาถูกทางแล้วใช่ไหมคะ การที่คุณเศรษฐานั้นเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็เชิญนักลงทุนมาลงทุน ตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะให้ในระยะยาวก็คือจะต้องเป็นในระดับโครงสร้างก็คือในเรื่องของการศึกษา ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องใช้ในเรื่องที่การดึงต่างชาติมาลงทุนก่อนควบคู่ไปกับการพัฒนาฐานรากนั่นคือในเรื่องของการศึกษา
ก็มันมีสองเรื่อง
ค่ะ
ที่คำว่าถูกทางนี่คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง
ค่ะ
คำว่าถูกทางนั้นคือกระบวนการถูกทางที่เริ่มต้นถูกทางในการกำลังดำเนินการกับถูกทางในตอนจบ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้บอกได้ว่าถูกทางในระยะเริ่มต้นแต่ตัวที่ยากไปกว่านั้นคือถูกทางในการดำเนินการดำเนินการคือคุณดึงเข้ามาได้ไหมตอนนี้เพียงแต่โอ้จะมีมาเขามาจริงไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
สองมาแล้วนะครับเอ่ออะไรครับมาแล้วปั๊บเนี่ยครับมีมีลักษณะที่เรียกว่าอะไรครับมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีไหม
ค่ะ
อันนี้ก็มาอีกครึ่งหนึ่งแล้วอันนี้ยากละนะหลังจากเทคโนโลยีแล้วมีการถ่ายทอดเราใช้เทคโนโลยีตัวนี้ได้เป็นไหมถ่ายทอดจริงเราสามารถพัฒนาได้ไหมจีนเนี่ยประเทศเก่ง ถ่ายทอดเสร็จพัฒนาได้ และก็มาใช้เพราะฉะนั้นเส้นทางในเรื่องถูกทางยังรีบมาอีกไกลครับเพราะจุดเริ่มต้นเพียงนี้เพียงแต่ว่าโอเคครับมาถูกทางในก็เริ่มต้นแต่จะต้องมาดูว่าถูกทางในการดำเนินการต่อมันยังมีเส้นทางดึงมาได้มากไหมเพราะที่คุยคุยกันอยู่นะอย่างบางแห่งเนี่ยอย่างอินโดนีเซียคุยกับเทสลาเอ้ยเขาจะมาเอาก็จริงๆเขาก็ไม่มานะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูว่าดึงได้ขนาดไหนดึงเสร็จมีจำนวนมากไหมข้อสามมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีไหมข้อสี่
ค่ะ ค่ะ
ได้ไหมถ่ายทอดเทคโนโลยีห้าเราสามารถเอาเทคโนโลยีเหล่านี้ไปพัฒนาทางด้านธุรกิจภูมิมากมายขนาดไหนเส้นทางนี้ยังอีกไกลครับก่อนที่เราจะไปบอกว่าประเทศไทยจะหลุดออกมาจากเรื่องของอะไรครับกับดักของประเทศที่เขาเรียกว่าอะไรครับเอ่อเอ่อเอ่อหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางเพื่อจะให้เป็นประเทศเพราะฉะนั้นไม่ใช่ของง่ายนะต้องมาดูต่อเพราะว่าองค์ประกอบอันหนึ่งเกี่ยวข้องกับด้านการศึกษาแต่การศึกษาต้องใช้เวลานานเราได้เริ่มต้นหรือยังขณะนี้ผมบอกว่ายังครับ
ค่ะ
เราปรับการศึกษายังไม่ได้ตรงแต่สิ่งที่พอจะทำได้ได้เร็วถ้ารัฐบาลทำคือ reskill labor ในกรอบหนึ่งนะครับ reskill labor ในกรอบหนึ่งผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นทางรัฐบาลคุยกับคูโบต้าแล้วก็บอกที่ญี่ปุ่นเขาจะมีเทคโนโลยีมาเริ่มใช้กับกลุ่มบางกลุ่มเช่นเกษตรกรทำอะไรถ้าเรามันมีการจัดกลุ่มในลักษณะแบบนี้ทีละจุดทีละจุดอันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่บอกว่าเอ๊ะมาถูกทางในส่วนที่สองละเริ่มมีการดำเนินการอันนี้ก็ต้องมาดูอยู่ครับซึ่งในส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นส่วนที่ยากพอสมควรครับเพราะฉะนั้นเพียงแต่บอกว่าโอเคจุดเริ่มต้นก็โอเคครับแต่กระบวนการในการถูกทางยังต้องใช้เวลายาวนานพอสมควรครับ
จากจุดที่สองไปจุดที่สี่ยอมรับเลยว่าเป็นการท้าทายของทางด้านรัฐบาลของคุณเศรษฐาพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่า
ใช่เลย
อย่าง อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ารัฐบาลในชุดเก่าๆนะครับก็มีหลายชุดนะฮะที่ทำในลักษณะเริ่มต้นที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ไปถึงจุดจุดหนึ่งมาสู่ไอ้ตัวเฟสของ tech transfer เทคโนโลยียังไปไม่ถึงตรงนั้นเลยเราจะดูเรื่องสตาร์ทอัพของเรายังแย่อะไรต่างๆเรายังสู้ทางด้านมาเลเซียไม่ได้อินโดนีเซียไม่ได้เวียดนามก็ยังเก่งกว่าเราในส่วนนี้เราต้องมาดูว่าผลที่จะออกมานั้นเราจะไปสู่ตรงนั้นได้บ้างไหมที่ผมเรียกว่าทุติยปฐมภูมิคือทำได้สตาร์ทอัพในระดับหนึ่งซึ่งเรายังทำในขอบเขตแต่ทุติยภูมิอันนั้นจะง่ายหน่อยเรายังไม่ได้ใช้ได้เต็มเรายังไม่ได้ใช้มากมายเท่าไหร่ครับ